สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเสียบ ชาร์จเครื่องพ่นยาที่ถูกต้อง นะครับ กรณีนี้สามารถเอาไปใช้กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเนาะการชาร์จแบตเตอรี่ที่ถูกต้อง เพื่อนๆต้องเอา ตัวเนี้ยตัวเสียบกับไฟบ้านเนี่ย มาเสียบก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตอนที่ผมเสียบเนี่ยมันจะมีกระแสไฟ spark ขึ้นมาไหม ป๊บนี่นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีไฟแป๊บขึ้นมานิดนึง นะดังนั้นถ้าเพื่อนๆเสียบตรงนู้นก่อน นะครับแล้วก็ค่อยมาเสียบไฟบ้านไอ้ไฟที่มันขึ้นแป๊บเมื่อกี้มันจะส่งผลเสียไปกับถึงแบตเตอรี่นะครับมันเป็นกระแสไฟที่กระชากเข้าไป นะครับในกรณีโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับให้เราเสียบเอาอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับเสียบ ไฟบ้านก่อน แล้วก็ค่อยมาเสียบที่โทรศัพท์ นะครับกรณีนี้เหมือนกันเนาะหลังจากที่เสียบ ไฟบ้านเรียบร้อยนะครับเราก็มาเสียบ ตรงนี้ นะครับก็จะขึ้นไฟสีแดง พอชาร์จเต็มปุ๊บไฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะก็ หลักการถอดเวลาชาร์จเสร็จก็ให้ถอดตรงนี้ก่อนนะครับถอดที่ตัวเครื่องออกมาก่อน นะแล้วก็ค่อยมาถอดที่ เต้าเสียบไฟบ้านนะแล้วก็ในขณะที่เพื่อนๆชาร์จแบตเตอรี่เครื่องพ่นยาอยู่เนี่ยสวิตช์ไม่ต้องเปิดนะครับเพื่อนๆสามารถปิดสวิตช์ได้เลย นะครับปิดสวิตช์ได้เลย เนาะแล้วก็บางคนบอกว่าถ้าเวลาชาร์จไปแล้วเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้ไหมเป็นสถานะอะไรหรือเปล่าไม่มีนะครับการชาร์จไฟเต็มหรือไม่เต็ม มีสถานะบอกอยู่จุดเดียวก็คือไฟตรงนี้อย่างเดียว นะซึ่งมันจะมีเครื่องพ่นยารุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะมีเป็นแถบ สถานะแจ้งเตือนของปริมาณแบตเตอรี่เป็นขีดๆตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆรุ่นเก่าๆจะไม่มีนะครับจะมีสังเกตได้จากสถานะไฟตรงนี้อย่างเดียวนะครับตอนเป็นสีแดงอยู่ก็คือกำลังชาร์จไฟพอชาร์จไฟเต็มก็จะเป็นสีเขียว แค่นี้เลยนะครับวิธีการ ดูเนาะมีเพื่อนๆสอบถามมาว่า เวลาตอนชาร์จเนี่ยต้อง เปิดสวิตช์ไหมไม่ต้องแล้วก็เวลาตอนชาร์จเนี่ยจะมีไฟสถานะแจ้งเตือนตรงนี้ไหมไม่มี นะครับจุดที่จะสังเกตก็คือจุดนี้จุดเดียว ตอนไฟยังไม่เต็มขึ้นสีแดงเมื่อไฟเต็มขึ้นสีเขียว นะครับย้ำเนาะก่อนจะเสียบชาร์จให้เสียบที่เต้าไฟก่อน เต้าไฟบ้านแล้วค่อยมาเสียบ ที่ตัวถัง แบตเตอรี่ เวลาถอดก็ให้ถอดที่ตัวถังแบตเตอรี่ก่อนแล้วก็ค่อยมาถอดที่ไฟบ้าน นะครับกรณีนี้เอาไปใช้กับโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เราได้เยอะมากๆโอเคครับผมสวัสดีครับ